สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้กับคุณครูโอปอกันนะคะ คณิตศาสตร์ชั้นป.2 บทที่ 4 เรื่องการวัดน้ำหนัก
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาเรียนกับคุณครูโอปอเรื่องการวัดน้ำหนักกันนะคะ การวัดน้ำหนักบทที่ 4 นะคะ การวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและขีดก่อนเลย ก่อนที่เราจะเรียนเรามาดูเครื่องชั่งน้ำหนักกันค่ะ เห็นนักเรียนเห็นไหมคะ นี่คือตาชั่งน้ำหนักที่เราจะเห็นกันตามตลาดส่วนใหญ่ตาชั่งแบบนี้ ชั่งหมู ชั่งไก่ ชั่งผัก ชั่งอะไรแบบนี้นะคะ นักเรียนลองดู ขีดที่ 1 เห็นไหมเนี่ย1ขีด ตรงนี้เขาเรียกว่า1ขีด 2ขีด 3ขีด 4ขีด 5ขีด 6ขีด 7ขีด 8ขีด 9ขีด แล้วก็10ขีด 10ขีด หรือเรียกอีกอย่างว่า1กิโลกรัม11ขีด หรือเรียกอีกอย่างว่า1กิโลกรัม1ขีดนะคะ เห็นไหม การแบ่งก็คือ 11ขีด เวลาเราแบ่งให้นักเรียนแบ่งแบบนี้เลย นี่ 1ตัวแรกเป็น1กิโลกรัม 1ตัวหลังเป็น1ขีด แล้วถ้าเป็น12ขีด 12ขีดก็คือ1กิโลกรัมกับอีก2ขีดแบบนี้นะคะ12ขีดหรือ1กิโลกรัม2ขีด 13ขีด 14ขีด 15ขีด หรือ1กิโลกรัม5ขีด 16ขีด 17ขีด 18ขีด 19ขีด แล้วก็20ขีด หรือเรียกอีกอย่างว่า2กิโลกรัม เห็นไหม เลข1ตรงนี้1กิโลกรัม2กิโลกรัม3กิโลกรัม ตาชั่งนี้มีน้ำหนัก3กิโลกรัมนะคะ มันจะเริ่มเข็มจะเริ่มเดินจาก0 0แล้วมา1มา2แล้วก็มา3ตาชั่งนี้หนักแค่3กิโลกรัมนะคะ ต่อไปนักเรียนลองดูฟักทองหนัก1กิโลกรัมกับอีกกี่ขีด1ขีด เห็นไหมคะ มันเลย1กิโลกรัมมาแล้ว แต่มันยังไม่ถึง2ดังนั้น1กิโลกรัมกับอีก1ขีด แตงโมหนัก1กิโลกรัมกับอีก4ขีด เห็นไหม1 2 3 4 4ขีดนะคะ ต่อมามะเขือม่วงหนัก เข็มเลยเลข1เลยเลข2แต่ไม่ถึงเลข3แปลว่า2กิโลกรัมกับอีก1ขีด2ขีด3ขีด ต่อมากล้วย หนัก2กิโลกรัมกับอีก5ขีด เพราะว่าเลยมา1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด5ขีดนะคะ ต่อมาสับปะรดสับปะรดหนัก4กิโลกรัมกับอีก6ขีด ส้มหนัก1กิโลกรัมกับอีก8ขีดอย่างนี้นะคะ ต่อมานักเรียนลองดูแก้วมังกร หนัก เท่าไหร่3กิโลกรัมมันยังไม่ถึง4เข็มวิ่งมาผ่านเลข1เลข2เลข3แต่ยังไม่ถึง4แปลว่าหนัก3กิโลกรัมแล้ว3กิโลกรัมกับอีก5ขีด1 2 3 4 5 3กิโลกรัมกับอีก5นะคะ ต่อไปไก่หนัก4กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดเนี่ย นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ดังนั้นไก่หนัก4กิโลกรัมกับอีก9ขีดแบบนี้นะคะ ต่อมาเป็นการวัดน้ำหนักตัวนักเรียนลองดู จะบอกเป็น เข็มแล้วก็มีทั้งตัวเข็มแล้วก็มีทั้งตัวเลขนักเรียนดูเครื่องชั่งน้ำหนักแบบเป็นเข็ม เป็นเข็มก็จะมีเข็มชี้ ส่วนเป็นตัวเลขจะมีตัวเลขบอกเลยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เราจะใช้เป็นตัวเลขเพราะว่าทำไมง่าย สังเกตง่ายๆเลยเห็นไหมดูตัวเลขแล้วก็รู้เลยว่าหนักเท่าไหร่นะคะ นี่คือเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะ นักเรียนลองดูตาชั่ง คนยืนเห็นไหมเข็มชี้ไปที่25ก็แปลว่าบอยเนี่ยหนัก25กิโลกรัม ส่วนปลาล่ะเข็มชี้ไป36ก็ต้องหนัก36กิโลกรัม ต่อมา A หนัก 24.9 เห็นไหมพอมีจุด9จำไว้เลยว่าข้างหน้าจะเป็นขีด24กิโลกรัมกับอีก9ขีดเห็นไหมแยกมา9ตรงนี้24ตรงนี้ ต่อมา C หนัก69กิโลกรัมกับอีก5ขีดนะคะ มาดูแบบเป็นเข็ม เข็มอีกรอบก็คือแปะ ปูหนัก19ยังไม่ถึง20แปลว่าทำไมหนัก19กิโลกรัม เลยมากี่ขีดเลยมาอีก1ขีด2ขีดแปลว่าปูหนัก19กิโลกรัม2ขีด ส่วน P หนัก26กิโลกรัมกับอีก5ขีดเห็นไหม26แต่มันยังไม่ถึง27ดังนั้นหนัก26กิโลกรัม5ขีดนะคะ นักเรียนลองดูว่าเขาหนักเท่าไหร่59กิโลกรัมกับอีกกี่ขีด1 2 3 4ดังนั้น59กิโลกรัมกับอีก4ขีดแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขง่ายๆเลยก็แค่38กิโลกรัมกับอีก6ขีด6ขีดอยู่ตรงนี้38กิโลกรัม6ขีด การวัดน้ำหนักเป็นกรัมเมื่อกี้เป็นขีดมาดูเป็นกรัมบ้างเป็นกรัม1ขีดเห็นไหมเท่ากับ100กรัม2ขีดก็200กรัมนักเรียนเพิ่มขีดสมมุติ2ขีดเนี่ยเพิ่ม0อีก2ตัวก็เป็นอะไร200แล้วเห็นไหมมีเลข0เพิ่มมาอีก200ก็จะกลายหน่วยก็จะเปลี่ยนเป็นกรัม3ขีดก็คือ300กรัม4ขีด400กรัม5ขีด500กรัม6ขีด600กรัม7ขีด700กรัม8ขีด800กรัม9ขีด900กรัม10ขีดเท่ากับ 1,000 กรัมเห็นไหมเขาไล่มา100 200 300 400 500 600 700 800 900 1,000 กรัมก็เท่ากับ1กิโลกรัม ตรงนี้จะเรียกว่า10ขีดก็ได้1กิโลกรัมก็ได้หรือ 1,000 กรัมก็ได้แล้วแต่โจทย์เขาต้องการทราบเป็นหน่วยเป็นอะไรนะคะ นักเรียนลองดูข้าวโพดหนัก กี่กรัมเห็นไหมจุดๆการถามเป็นกรัมก็ต้องตอบเป็นกรัมนักเรียนลองดู1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด4ขีด4ขีดก็เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย4ขีดเท่ากับ400กรัมครูบอกว่าเติม0 2ตัวหน่วยก็จะเปลี่ยนเป็นกรัมเลยเห็นไหมแปลว่าข้าวโพดหนัก400กรัมนะคะ ส่วนข้าวละหนัก กี่กรัม100 200 300 400 500 600 700 800กรัม ข้าวโพดหนัก800กรัมนะคะ ต่อมาแอปเปิ้ล หนักกี่กรัมเนี่ย100กรัม200กรัมก็ตอบ200กรัมกะหล่ำปีนักเรียนลองดูกะหล่ำปีดีๆเข็มเขายังไม่ถึงขีดนี้แปลว่ามันอยู่ที่เขตนี้1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด5ขีด6ขีด7ขีดตอนนี้อยู่ตรงนี้7ขีด อยู่ที่ตรงนี้7ขีด7ขีดก็คือ7ขีดก็คือ700กรัม แต่เขาเลยมาหน่อยนึงเห็นไหมเลยมาครึ่งหนึ่งครึ่งของ100ครึ่งของ100ก็คือ50ดังนั้น มันเลยมาแค่50ดังนั้นนักเรียนก็บวกกับอีก50เป็น750กรัมนะคะ ดังนั้นกะหล่ำปีหนัก750กรัม นักเรียนลองดูฟักทองหนัก900กรัม แครอทหนัก550กรัมแบบนี้นะคะ นักเรียนลองดูข้อนี้1เอาชี้มาที่เลข1 1กิโลกรัมหรือเรียกอีกอย่างว่า10ขีดหรือ 1,000 กรัมเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ กล้วยหนัก800กรัมจริงไหมดู100กรัม200กรัม300 400 500 600 700 800 900กรัมดังนั้นกล้วยหนัก900กรัมเขาบอก800ไม่ถูกต้องเพราะมันหนัก900นะคะ มาการวัดน้ำหนักเป็นกิโลกรัมและกรัม บอกน้ำหนักสิ่งของนักเรียนลองดูปลาหมึกกับปลาปลาหมึกหนัก1กิโลกรัมเห็นไหมยังไม่ถึง2 1กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดเนี่ย1 2 3 4 1กิโลกรัมกับอีก4ขีดพอจะแปลงเป็นกรัม4ขีดให้มันเป็นกรัมครูให้เติม0 2ตัวดังนั้น1กิโลกรัม400กรัม ปลาล่ะ3กิโลกรัมกับอีก5ขีด ดังนั้นแปลงเป็นกรัมก็คือ3กิโลกรัม500กรัมนะคะ เนื้อไก่หนัก3กิโลกรัมกับอีกกี่ขีดยังไม่ถึง4เลยดูหนูก็ต้องนับขีดย่อย1 2 3 4 5 6 7 8 9แปลว่าหนัก9ขีดหรือ900กรัมนักเรียนต้องสังเกตหน่วยตรงนี้ดีๆเขาถามกรัมก็ต้องตอบเป็นกรัม กรัมก็คือ900กรัมหรือ9ขีดนั่นเอง3กิโลกรัม900กรัมส่วนองุ่นล่ะ1 2 3 4 5 6ยังไม่ถึง7เห็นไหม600กับอีก50ดังนั้น องุ่นหนัก4กิโลกรัม650กรัม ผักกาดขาวหนักเท่าไหร่ผักกาดขาวนักเรียนลองดูนะคะผักกาดขาวหนัก1กิโลกรัม700กรัม1กิโลกรัมแปลว่าเข็มต้องเลยเลข1มาแล้ว ทุกข้อเข็มเลยเลข1นับไปอีก700กรัม1 700กรัมก็คือ7ขีด1 2 3 4 5 6 7ดังนั้นข้อไหน ข้อ B เห็นไหมข้อ B เพราะว่าหนัก7ขีดหรือ700กรัม1กิโลกรัม700กรัมข้อ B แบบนี้นี่คือวิธีการใส่เข็มนะคะ ปูหนัก2กิโลกรัม450กรัม2กิโลกรัมนักเรียนดู2เข็มต้องเลยเลข2มาเลยเลข2มาทุกตัวต่อมา450กรัมแปลว่า4ขีดกับอีกหน่อยๆนึงนักเรียนลองดูตรงไหนที่เลยไปหน่อยนึง4ขีด2กิโลกรัม1 2 3 4เลยไปอีกหน่อยๆเห็นไหมยังไม่ถึง500ดีเห็นไหมก็กลายเป็นข้อ C ค่ะต่อมานะคะเรามาดูกันบ้านกันนะคะ นักเรียนลองมาดูกันบ้านสำหรับวันนี้ การบ้านก็คือโยงเส้นจับคู่เครื่องชั่งน้ำหนักนักเรียนลองดูข้อที่1ส้มหนัก1กิโลกรัมเลยมากี่ขีดเนี่ย2ขีดดังนั้นนักเรียนก็แค่ โยงเส้นเลย1กิโลกรัม2ขีดอยู่นี่ก็โยงหากันแบบนี้นะคะ ต่อมา น้ำหนักฝรั่งหนัก กี่กิโลกรัมนักเรียนลองดูเห็นไหม3กิโลกรัมกับอีกกี่ขีด เลยมาอีก5ขีดดังนั้นก็ต้องตอบ3กิโลกรัมกับอีก เท่าไหร่คะ5ขีดนักเรียนก็3กิโลกรัม5ขีดเติมง่ายๆได้เลยแบบนี้นะคะ ต่อมา อันนี้ก็ง่ายๆแครอทให้นักเรียนเขียนเข็มแครอทเขาบอกว่าหนัก1กิโลกรัม4ขีด1กิโลกรัมเนี่ยเข็มต้องเลย1มาแล้วกลับไปอีก4ขีด1 2 3 4ต้องตรงนี้ดังนั้นหนูก็ต้องทำไม โยงเส้นมาใช้ไม้บรรทัดนะคะมาตรงนี้แบบนี้ อันนี้ก็ทำเหมือนกันเลยใส่เข็มเสร็จต่อมาการวัดน้ำหนักตัวเหมือนเดิมหนักเท่าไหร่นักเรียนลองดูเห็นไหมดูที่เครื่องตรงนี้เนี่ย 31.1 ดังนั้นก็หนัก31กิโลกรัมกับอีก9ขีดเห็นไหม31กิโลกรัม9ขีด แบบนี้นะคะอันนี้ก็ง่ายๆนักเรียนก็ใส่ได้เลย ต่อมาหน้า127 3คนนี้มีขุนมีแก้วตาแล้วก็ใบบัวยืนชั่งน้ำหนักกันอยู่นักเรียนแค่เอาน้ำหนักของแต่ละคนมาใส่ลงในนี้แล้วก็บอกว่าใครเบาที่สุดแล้วก็ใครหนักที่สุด ส่วนหน้า128ให้โยงเส้นจับคู่ เห็นไหมการน้ำหนักนี้เขาให้มาเป็นกรัม นักเรียนลองดูข้อที่1เนี่ยเขามาที่1กิโลเลย1กิโลกรัมหรือเรียกอีกอย่างว่า 1,000 กรัมนี่ 1,000 กรัมนักเรียนก็ทำไม โยงมาที่ 1,000 กรัมแบบนี้อันนี้ก็คือโยงเส้นนะคะ ต่อมาข้อนี้ให้นักเรียนบอกว่ามันอยู่ว่ามันหนักกี่กรัม วิธีการนับก็คือเหมือนเดิม1 2 3 4 5 5ขีดหรือเรียกอีกอย่างว่า500กรัมนักเรียนก็ใส่เลย500กรัมนะคะ500กรัมแบบนี้ ข้ออื่นก็ลองทำเองได้เลยนะคะ ต่อมา หน้า130หน้า130ให้นักเรียนเขียนเข็มผักกาดหอมหนัก400กรัม400กรัมก็คือ4ขีด4ขีดตรงไหนเนี่ย1ขีด2ขีด3ขีด4ขีดอยู่ตรงนี้นักเรียนก็ โยงเส้นมาแค่นี้แบบนี้ แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดถึงหน้า130นะคะ แค่หน้า130สำหรับวันนี้ครู ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ